ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจําวันที่6ตุลาคมกันนะครับซึ่งก็เรีเยกได้ว่าคำเมนแนวแตกกันเลยทีเดียวเพราะล่าสุด ฮุนเซนอลาวาดครับไทยจอยิงพร้อมกับฉุนแรงมากๆถึงกับยกเลิกเงินบาทของไทยเรากันเลยทีเดียวอีกเรื่องราวหนึ่งครับล่าสุดกองทัพปารีหนึ่งของเราก็ตีสวนคาเมรไปเลิกคุยและพร้อมฟาดซึ่งตอนนี้เป็นวิกฤตศรัทธาของฮุนเซนจริงๆโดยก็อาจจะเป็นเรื่องราวปิดฉากเลยก็ได้เป็นเหตุผลให้ฮุนเซนนั้นกระชากวิญญาณชาตินิยมกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้กับชาวเขมรโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดแนวเยแดนไทยของเรากันก่อนซึ่งสําหรับพื้นที่กองทัพปาที่2 เองครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ยังมีการตรวจพบโรนบริเวณบุรีภาษาตาควาย1ลำนะครับพื้นที่ช่องโอบกเนิน291อีก1ลำและก็ตรวจพบสัญญาณรดนหนึครั้ง เป็นโดน DGI ซึ่งเราก็ได้ทาการตัดสัญญาณร่วมกับแจมเมอร์เรียบร้อยซึ่งปัจจุบันตอนนี้กองกําลังทั้ง2ฝ่ายครับยังวางตามแนวที่มั่นเดิมและก็พร้อมที่จะปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์สําหรับฝั่งไทยเราแต่อีกหนึ่งพื้นที่ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็คือบ้านหนองจานอย่างที้ทุกท่านทราบกันนะครับในวันที่7นี้จะเป็นวันเดทลายของฝั่งขมิมนเองที่เราบอกว่าจะต้องส่งแผนอุยพออกมาหรือว่าส่งแผนในดออกมาก็ตามแต่ขมินก็ไม่ได้มีการส่งออกมาแต่อย่างใดก็เลยไม่ล่าสุดเเเลยคัักกองงทพมได้้าณะผูสต การอาเซียนหรือว่าคณะทูต IoT ลงพื้นที่ชุมชนบ้านหนองจานอีกแล้ว ลงรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่100ได้นะครับมันก็เป็นอินเดียนของไทยเราชัดเจนนะก็เอาลงมาเพื่อร่วมสังเกตการตรวจสอบและก็รายงานสถานการณ์บริเวณแนวชายแดยนหลังจากการหยุดยิงแล้วก็เหมือนจะเอามากดดันไทยเราด้วยซึ่งเราเองก็มีเดตไลน์ให้กับเงื่อนไขแผนอุยพภายในวันที่7แต่ขมิ้นก็ปฏิเสธออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยสถานการณ์ชายแดยนบ้านหนองจานบ้านหนองยากแก้วตอนนี้ครับก็เรียกว่าไร้มวลชนกัมพูชาที่จะเข้ามาผวนนะบรรยากาศเนี่ย ก็เงียบเหงาผิดปกตินะครับไม่พบความเคลื่อนไหวหรือว่าการรวมตัวของกลุ่มชาวกัมบูชาเลยเหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้โดยเจ้าหน้าที่ของไทยเราเองก็ได้เพิ่มมาตรการคุมเข้มมากขึ้นนะครับมีการส่งโดรนบินสำรวจทั้ง2จุดเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ซึ่งผลการสำรวจก็ยืนยันว่าในรัศมีแนวชายแดนเนี่ยยังคงไม่มีการรวมกลุ่มของประชาชนขมเขมรเองก็พบว่ามีเพียงกําลังฐานกัมบูชาเท่านั้นที่ยังคงเฝ้าประจําการอยู่ตามปกตินะครับสำหรับความเงียบที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย มันก็สร้างความสนใจให้กับฝ่ายความมั่นคงไทยเราเหมือนกันนะเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็เคยมีรายงานว่ากลุ่มมวลชนฝั่งกัมพูชาซึ่งนําโดยกํานันลีครับมักจะถูกจัดตั้งและก็ว่าจ้างมาให้รวมตัวกันสแสดงออกในการประท้วงเราบ้างในการโต้เถียงในการยั่วยุไทยเราบ้างแล้วเหมือนตอนนี้จะหมดงบประมาณในการจร้างมวลชนดังกล่าวมาร่วมกิจกรรมเหมือนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีการคาดการณ์กันอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวเขมรนั้นอาจจะกําลังรอรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่10ตุลาคมก็เป็นวันครบกําหนดเส้นตายของไทยเราที่บอกว่าถ้าเกิดไม่ออกเราจะผลักดันที่ลุกล้ำมาในบริบัตหนองจานทําให้มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่ากลุ่มมวลชนจากัมบ,บูชานั้นอาจจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เพื่อแสดงจุดยืนก็ได้ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ของไทยเราครับกองกำลังบูรพาและก็หน่วยเฉพาะกิจคลองหาดยังตึงเข้มตลอดแนวพื้นที่เลยและก็จัดกําลังบนเฝ้าระวังตลอด24ชั่วโมง พร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิดและก็ใช้ระบบดูนลตะเวนเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดคิดได้รวมถึงมีการเฝ้าระวังหลักรอบข้ามแดนผิดกฎหมายด้วยที่บ้านหนองจานตอนนี้เหมือนจะเป็นเป้าใหญ่เลยที่เขมรอยากจะหลักรอบข้ามมาซึ่งเป็นพื้นที่ราบยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับยังมีรายงานล่าสุดออกมาหลังจากเขมรนั้นมีการออกมาตอบโต้ฝั่งของไทยเราว่าเขาจะไม่มีการส่งแผนอยุยพใดๆมาเลย และก็จะไม่ยอมให้มวลชนของเขาเนี่ยออกจากพื้นที่โดยเด็ดขาดเพราะมันเป็นดินแดนของเขาเองแต่รายงานล่าสุดออกมาครับทางกองทัพภาที่1น,นั้นก็ออกมาโต้กลับกัมพูชาเหมือนกันตีสวนขึ้นไปเลยนะครับว่าถ้าเกิดกัมบูชาไม่แต่แผนอุยพขึ้นมานั้นการประชุม r b c จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะไม่มีวาระเพิ่มเติมในการยุติแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเราก็ตอบโต้กลับไปแบบเจ็บจิตเลยนะครับกับกรณีของเขมรที่มีการเชิญไทยเราร่วมประชุม R b c แต่ว่าไทยเราสวนกลับไปรอบแรกเนี่ยก็บอก ว่าถ้าเกิดอยากจะให้เขาร่วมประชมุมด้วยคเมนก็ต้องมีการส่งแผนอบยพมวลชนหอวเขาออกจากบ้านหนองจานก่อนว่าจะมีเดทลน์ยังไงจะออกไปภายในวันที่ไหนจะเริ่มตอนไหนแต่คเมนตอบกลับมาเหมือนกัน นะครับว่าเขาเองก็จะไม่มีทางอพยพโดยเด็ดขาดก็เพิงตอบมาในวันนี้กองทัพของเราก็ได้รับหนังสือไปและเราเองก็ตอบกลับในวันนี้ด้วยว่าถ้าเกิดกัมบูชาไม่สามารถดําเนินการตามที่กองทัพภาคที่นหนึ่งเสนอไปนั้นการประชุม RBC จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้โอ้โหนี่เราตีสวนกลับไปแบบมันไม่เกิดขึ้นแน่นอน นะครับไม่รู้ว่าจะไปทิศท,ทางไหนนะถ้าเกิดออกมาแบบนี้ไม่มีเวทีที่จะเจราจากันได้เลยนะครับนอกจากโยนไป GBC GBC เนี่ยก็ต้องมีการผ่าน RBC ก่อนครับแต่ดูแล้วการเจราจาคงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดคาเมนยังไม่ยอมเพราะว่าไทยเรานั้นไม่ยอมอยู่แล้วครับเราไม่มีทางเจราจาได้ถ้าเกิดว่าคาเมนยังไม่ทําตามสิ่งที่เราต้องการเพราะมันเป็นดินแดนของไทยเรา ก็ต้องรอวันที่10นี้เดี๋ยวเราต้องมาชมกันว่าขามรจะมีปฏิกิริยาตอบตู้ยังไงแล้วไทยเราเนี่ยจะมีการเข้าประชิดชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันนะครับส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าต้องฟังครับเรื่องนี้ที่ฮุนเซนนั้นเจ็บลึกแบบอาลวาดแบบบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวครับเพราะล่าสุดโดนคนไทยเราเนี่ยนำรูปไปเป็นเป้ายิงปืนในงานวัดซึ่งฮุนเซนเนี่ยก็มีการออกมาโวยวายแบบโอโหสารพัดเลยครับไรมนุษยธรรมบ้าง้ายยิ่งกว่าสัตว์บ้างแล้วก็มีการกัดฟันบอกคนขมรนั้นอย่าตอบโต้รวมถึงยังมีการอ้างนะครับว่าเศรษฐกิจตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะอ่อนแอนั้นแต่ก็ไม่อ่อนสินร,รมซึ่งก็มีการปลุกชาตินิยมด้วยให้ขมินนั้นยกเลิกซื้อสินค้าไทยดูทันทีเอาชาตินิยมเนี่ยออกมาอ้างอีกแล้วนะครับกรณีนี้ครับฮุนเซนเนี่ยก็เหมือนกับว่ารู้สึกไม่พอใจนะกับการที่เรานํารูปเนี่ยไปเป็นเป้ายิงปืนในงานวัดนี่ยังดีนะครับที่เราเอาเป็นเป้าเนี่ยไม่ใช่กระสุนจริงแต่ฮุนเซนก็ยังโยงกลับมาได้นะครับโยงมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องความมั่นคง หรือแม้แต่เรื่องโรนารงแบงนสินค้าไทยเราซึ่งอุนเซนเนี่ยก็กล่าวว่าคนไทยเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจกัมพูชากําลังลําบากหลังจากไทยปิดโรมแดนแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันว่าเศรษฐกิจกัมพูชานั้นไม่ได้พึ่งพิงไทยอย่างที่เข้าใจและชี้ว่าทุกปีกัมพูชาใช้เงินไม่น้อยกว่า5,000ล้านดอลลา,าร์สหรัฐในการนําเข้าสินค้าไทยซึ่งเงินจํานวนนี้สามารถนํากลับมาหมุนเวียนในประเทศเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจภายในให้ใหเข้มแข็งได้ถ้าเกิดไม่มีของไปเนี่ยคุณจะพัฒนายังไงแล้วเหมือนนุนเซนยังฝากถึงพ่่อค้้าาาไทยยเรดวว การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนี้ไม่ใช่ความผิดของกัมพูชานะแต่เป็นความผิดของไทยเองคลั่งไปแล้วครับตอนนี้สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไปแล้วสำหรับหุนเซนแล้วส่งท้ายก็คือเตือนประชาชนกัมพูชาว่าให้รีบแลกเงินบาทเป็นเงินเรียวซะหรือว่าเงินดอนลลาร์เนื่องจากอาบเช่นกับความเสี่ยงจากความผันผวนของค่างเงินบาทในอนาคตแล้วก็มีการระบุว่าหันมาใช้เงินเรียวจะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินและก็อธิปไตยของประเทศได้ดียิ่งขึ้น อันนี้เป็นฝั่งของฮุนเซนเาเมนนะครับเหมือนจะพูดไปเนี่ยไม่ดูการตรวจสอบไม่ดูอะไรบ้างเลยเพราะก็เพิ่งมีรายงานออกมานะครับกับกัมพูชาเองนะว่ามีการขนโกดังสินค้าในกรุงพนมเปนและก็พบสินค้าไทย78ตันครับทั้งอาหารแช่แข็งลูกชิ้นไก่ มดดกอาหารแปรรูปซึ่งทั้งหมดนั้นหลบเลี่ยงภาษีครับแล้วก็มีการคาดการออกมาว่าเป็นหน่วยงานรัฐแล้วก็คนมีอํานาจที่มีเอี่ยวนําเข้ามากับฮุนเซนเนี่ยหุ่นเซนต้องไปแก้ไขจุดนี้ก่อนบอกว่าแบรนด์ไทยแบรนด์ไทยแต่ก็ยังช้าสินค้าไทยอย่างต่อเนื่องแล้วก็นําเข้าสินค้าไทยอย่างต่อเนื่องสินค้าไทยตัวน,นี้ขายดิบขายดีมากนะครับไม่ใช่ว่าขายไม่ดีนะแบรนด์ไหนไก็แบรนด์ไม่ได้อย่างที่ผมบอกไป เพราะมันเป็นปัจจัย4ี่ของคนขมินไปแล้วเกิดมาแบบสดๆร้อนๆกับกองกําลังบูรพาครับในวันที่6ตุลาคมก็มีการจับกลุ่มแรงงานกัมพูชาอีกแล้วครับที่ลักลอบเข้ามาฝั่งไทยเราจํานวน27คนแบ่งเป็นชายนั้น15คนหญิง9คนแล้วก็ผู้ติดตามอีก3คนโดยจากการสอบถามเบื้องต้นครับแรงงานทั้งหมดให้การยอมรับ ได้หลักรอบเดินทางเข้ามาในเขตแดนของไทยเราผ่านเส้นทางธรรมชาติโดยมีชาวกัมพูชารายหนึ่งเป็นผู้นําทางแล้วก็ตั้งใจจะเดินทางตอบซึ่งแต่ละคนครับก็จ่ายเงินให้กับผู้นําทางประมาณ 6,500- ถึง7,500บาทโอ้โหราคากลางในการนําทางเนี่ยเริ่มขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับปกติ3 0 0 0 0นสมี6000ในช่วงกลางเดือนแล้วกลายเป็นว่าเกือบขึ้นมา700 0แล้วกับราคาผู้นําทางที่จะลักรอบข้ามเขตแดนไทยเราก็จับได้อีกแล้ว27รายซึ่งมุนเซ็นจะไม่ดูบ้างเลยหรือไง ที่เขาออกมาพสต์ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับการออกมาบอกว่าจะดึงชาติยม เนื่องจากตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นขเมนเสียงแตกไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับหลายประเด็นมากนะครับประเด็นแรกที่เสียงแตกก็คือไทยเราเนี่ยสอนเชิงในเวทียูเอ็สอนเชิงแบบเจ็บจี๊ดมากนะครับประเด็นที่2ก็คือไทยของเรายื่นคำขาดให้ย้ายออกจากบ้านหนองจานโดยที่ฮุนเซนไม่ได้มีการออกมาตอบโต้แต่อย่างใดประเด็นที่3นะครับที่ขเมนเสียงแตกก็คือไทยเราได้มีการถ่ายภาพที่ปราสาทตาเมินทมแต่หน่วยงานรัฐของขเมนอย่างฮุนเซนเนี่ยก็ยังบอกว่าปราสาทตาเมอนทมยังเป็นของขเมนอยู่ ปิดข่าวเฟกนิวอย่างต่อเนื่องอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่4ครับก็คือสินค้าไทยตัวน,นี้ในกัมพูชาเนี่ยขายดีเป็นเดน้ำเทท้าเลยครับแล้วก็มีภาพไวรัลซื้อสินค้าไทยด้วยนํามาสู่การตรวจค้นและก็พบการลักลอบนําเข้า77ตันในกรุงพนมเปญที่ผมรายงานไปก่อนหน้าน,นี้แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายนะครับก็เป็นไวรัลแรงงานเขมรหาทางเข้าไทยทุกทิศทุกทางเนื่องจากเห็นความอดอยากหางานไม่ได้และก็เจ้าหนี้นั้นจะยึดทรัพย์แล้วปากบอกว่าไม่ลําบากแต่พฤติกรรมนั้น เห็นชัดเจนว่าลำบากมากกับขเมรตอนนี้นะครับก็เรียกว,ว่าส่งผลกระทบใหญ่มากๆแต่ฮุนเซนก็ยังไม่ยอมเสียหน้านะเหมือนจะพยายามหาทางลงให้ได้แต่ว่าไทยเรายื่นคำขาดทุกทางปิดช่องทุกทางเลยโดยเฉพาะบ้านหนองจานเนี่ยฮุนเซนก็พยายามหาทางลงแต่ลงไม่ได้นะครับเคยมาง้อเราในการประชุม R บซเพื่อที่จะยืดเวลาแต่พอเรายื่นคำขาดไปขเมรก็ไม่ทําตามแบบนี้คงจะไม่จบกันง่ายๆซึ่งเราเองก็ ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรานะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้